ข้ายังไม่เจอมันเลย
อ๋อคนข้ามภพเหรอ
ใช่
ตอนเนี้ยนะผมก็ได้ยินข่าวเหมือนกันแล้วผมเจอเขาด้วย เขา เขาน่าจะกลับไปละ เหมือนมีคนช่วยเขากลับไปอ่ะ แล้วแล้วเมาคีมันทำอะไรอ่ะ
ข้าก็มาหามันนี่แหละ
ไม่มาหาทำอะไรอยากรู้จักหรือว่ายังไงอ่ะ สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะแล้วก็วันนี้ทุกคนผมจะไปตามหาเจ้าเด็กเลี้ยงแกะนะก็คือ มาช่วงเย็นเลยทุกคนขึ้นมาใช่ไหม ผมก็ตอนแรกผมกะไม่ขึ้นมาก็จะแวะมาดูหน่อยเพราะว่าผมผ่านมาพอดีนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงนะทุกคนฟ้าก็กำลังจะมืดเลยทุกคน ไม่รู้ว่าวันเนี้ยผมจะเจอใครไหมไอเด็กเลี้ยงแกะหรือว่าไอเพชรนี่แหละเพราะว่าผมจะไปตามหาตรงด้านบนนู้นที่ผมไปบ่อยๆนะทุกคน โอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันเดี๋ยวนะทุกคน พระอาทิตย์ก็ได้ตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะเริ่มเข้าไปเลย แต่อาจจะเข้าไปไม่ลึกนะทุกคนเพราะว่า มันก็เริ่มจะมืดแล้วแหละ ดูดิ มาคนเดียวก็วังเวงนิดหน่อยนะ บอกได้เลย เดี๋ยวผมไปทางนี้เลยเพราะว่า ถ้าไปทางนั้นใช่ไหม มันจะ นานหรือว่าทางมันจะมืดกว่าทางนี้นะ ถ้าเด็กเลี้ยงแกะนี่คือผมไม่เจอมันหลายวันนะทุกคนแต่ เมื่อวานทุกคน หรือว่าเมื่อลืนอ่ะน่าจะเมื่อลืนนะน้องคนป่าพาผมไปทุกคน พาผมไปที่บ้านน้องนะแล้วก็แวะไปบ้านเจ้าเด็กเลี้ยงแกะมันด้วย ก็คือมีทั้งแพะมีทั้งวัวของจริงทุกคนแต่ไม่เจอเจ้าตัวนะก็คือไม่เจอมันนะไม่รู้ไปไหน ต้องไปบ่อยๆเพราะว่าผมพอจำทางได้อยู่ทุกคนต้อง ขึ้นเขาบ้านผมไปใช่ไหมแล้วก็ ลง ลงน่าจะเกือบสองเขาแต่ผมน่าจะจำทางได้อยู่เพราะว่า มันมีทางตลอดเลย มันเป็นทางแบบ คนไม่ค่อยเดินนะทุกคนแต่เป็นเส้นทางแพะผมว่ามันนะ ไอ้เจ้าเด็กเลี้ยงแกะใช่ไหมมันน่าจะใช้เส้นทางนั้นนะเลี้ยงแพะตามภูเขานะแล้วก็ อ้อมอ้อมอ้อมมาบริเวณนี้ แต่มันก็ห่างกับที่นี่มากๆเลยนะ บอกได้เลยโอ้มันเดินเก่งสุดเลยอะ นี่ก็น่าจะถึงแล้วทุกคนมืดพอดีเลยอะ ผมว่าผมน่าจะหาได้แป๊บเดียวจริงๆ นี่นะไม่มีแสงอาทิตย์เลยอะ มีแค่แสงสว่างจากไหนไม่รู้ บางจุดนี่คือมองแทบจะไม่เห็นแล้วนะ ผมจะไม่ส่งเสียงเรียกนะทุกคนจะเดินหาเงียบๆเอา มีปกติใช่ไหมผมจะมาใช่ไหมจะมาโผล่เส้นนี้เลยก็คือลุยมา ลุยมาแล้วเจอตรงเนี้ยที่รกๆแล้วก็มาโผล่เส้นนี้ มันก็เชื่อมกับเส้นนี้แต่ผมจะไปทางนู้นใช่แล้วก็จะกลับเส้นนี้ประจำ ผมจะไม่ค่อยกลับเส้นนี้นะ มันดีมืดจริง ถ้าไม่เจอที่นี่ใช่ไหมผมว่า ไม่น่าจะมาหาเลยเพราะว่า ไม่ได้มาไม่มีอะไรแบบ มาที่นี่ทำไมก็ไม่รู้นะ อาจจะมาหาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะแล้วก็ ไปหาที่บ้านมันบ่อยๆด้วย น่าจะชัวร์กว่าที่นี่นะ นี่มืดหมดแล้วอ่ะ มืดจริงมืดไวด้วย เงียบนะ เวลานี้มันน่าจะ ใส่แพ้เขาข้อก็เพราะเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานดิเมื่อลืนอะที่ผมไปใช่ไหมก็เป็นเวลา สี่โมงกว่าแล้วแหละ แพ้อยู่ในคอกหมดละเวลานี้น่าจะอยู่ในคอกเหมือนกัน คงไม่เจอเจ้าตัวแหละ แต่ไอ้บุญน้อยมันไม่อยู่นะไอ้เพชรฆาตนั่นแหละ แต่มันบอกมันจะกลับมาบ่อยๆ แต่วันนี้น่าจะไม่อยู่ของมันแหละ แป๊บหนึ่งเดินอ้อมตรงนี้หน่อยนะ โอ้ยยุงเต็มเลย ยิ่งมืดยุงยิ่งเยอะ ยืนนิ่งไม่ได้นิ่งปุ๊บนี่คือมันกัดเลยอะ โอ้โห บินเข้าหูแล้วล่าสุด ไปไหน ยุงเต็มเลยอะ ไม่น่าจะเจอนะ มืดแล้วเลยไม่น่าจะมีใครผ่านมาแถวนี้แหละ อื้อหือแมลง บินเข้าหูหมดเลย อืมมืดจริงๆเห็นปะ เห็นแบบน้อยมากๆเลยนะ แทบจะไม่เห็นอะไรเลยอะ แมลงเยอะจัด เยอะจัดๆเลยนะแมลงนี่ ไม่น่าจะเจอใครนะ เงียบจัดเลยนะ โอ้ยแมลง ไม่รู้ว่าแถวนี้มีคนมาไหมแต่ เส้นทางมันก็เรียบแบบ เหมือนมีคนมาทุกวันเลยนะเป็นทางประจำไปเลยอ่ะ มันจะไม่มีอะไรแล้วแหละ อาจจะสั้นแน่ๆเลยคลิปนี้ เพราะว่านี่ก็ได้ไม่กี่นาทีนะ ตามหาดู ผมจะลองขึ้นไปตรงเส้นทางที่ผมไปประจำนิดหนึ่งก็ได้นะทุกคนไป นิดหนึ่ง ไปทางนี้เลยลัดไปเลยนะ ลัดลงห้วยไปเลย ไวกว่า ปกติเนี่ยผมมาทางนี้ใช่ไหมล่ะ ทางนี้ก็ขึ้นไปทางนี้ เออหลังมืดแล้วนะ เริ่มมืดแล้ว เนี่ยผมไปไปทางนี้ แล้วก็อ้อมอ้อมอ้อมไปฝั่งนู้นนะ เดินไปเพราะว่าไม่ค่อยได้เดินนะแถวนี้ เดินเดินไป อุ้ย หินหิน เออเขามัดอะไรตรงนี้ มันจะไปได้เหรอ ถ้าไม่มีแตนเนี่ยน่าจะไปได้ ป่าแบบนี้ผมกลัว รังแตนสุดๆเลย เพราะว่าอาจจะมีนะรังใหญ่ด้วยถ้าเป็นป่าแบบเนี้ย ไม่น่าเจอทุกคน ตรงนี้เหมือนมีคนมาพักด้วยนะ ไปต่อ จะต้องกลับบ้านแล้วแหละ โอ้มะกอกเต็มต้นเลยทุกคน ต้นมะกอกนะต้นเนี้ย ทำมาตัดไม้วะ โอ้ กลับบ้านแล้วทุกคน ใครวะ ใครครับ ใครเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ มันดันทุกคน ใครครับเนี่ย ใครครับ
เองชื่ออะไร
อะไรนะ
เองชื่ออะไร
ผมเหรอ
ใช่
ผมชื่อตั้มชื่อตั้ม ทำไมพี่
ชื่อต้ม
ใช่แล้วพี่เป็นใครเนี่ย
ข้าชื่อเมาคลี
ใช่เหรอ รู้จักแดงปะ
ข้ารู้จักดีเลย
อ๋อ เฮ้ยเมาคีจริงดิ
ใช่
กลับมาทำอะไรที่เนี่ยมืดแล้วนะ
ข้าได้ยินข่าวว่า เหมือนมีคนข้ามภพมา ข้าเลยอยากเห็นหน้า มันจริงๆเลย
คนข้ามภพ
ข้าเนี่ย มาตามดู ไอ้คนข้ามภพเนี่ยสองสามวันละ ข้ายังไม่เจอมันเลย
อ๋อคนข้ามภพเหรอ
ใช่
ตอนเนี้ยนะผมก็ได้ยินข่าวเหมือนกันแล้วผมเจอเขาด้วย เขา เขาน่าจะกลับไปละ เหมือนมีคนช่วยเขากลับไปอ่ะ แล้วแล้วเมาคีมาทำอะไรอ่ะ
ข้าก็มาหามันนี่แหละ
ไม่มาหาทำอะไรอยากรู้จักหรือว่ายังไงอ่ะ
ใช่ข้าอยากจะรู้จัก
หรอ
ข้าอยากจะได้วิชาจากเขา
อ๋อเหรอ
ใช่ เขาเป็นบรรพบุรุษ วิชาย่อมเก่งกล้ากว่า
อืม มาช้าไปอะเมาคีเพราะว่าเขาน่าจะกลับไปได้ประมาณสองวันละ
ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วเจ้าไปไหนล่ะ
เมื่อกี้ไปตามหาพวกมาเหมือนกัน ไม่คิดว่าจะเจอนะทำไมตอนไปอ่ะข้าไม่เจอเองเลยอ่ะ
ข้าเจอเอง
เจอเหรอ
ใช่
อ๋อเจอเดินไปนู่นน่ะนะ
ใช่ข้าเองเจอตรงนู้น เดินไปนู่นเลย
เออทุกคนเมื่อกี้ผมเริ่มเดินตั้งแต่ตรงนั้นนะแล้วเองอยู่ตรงนี้เหรอตอนแรกอะนะ
ใช่
เอ๊ะทำไมไม่เจอวะ
ข้าเนี่ยก็ เจอ ไอ้พวกนี้เลยนะ
อ๋อแล้วแล้ว ก่อนที่ผมจะมานี้เองเจอใครมาบ้างไหม
ตอนที่เจอมาข้าเจอ ลุงซุก
ลุงสุก
ใช่ ข้าเจอลุงซุกลุง
อ๋อลุงสุกเจอได้วยเหรอ
กับเด็กหนึ่งคน
กับเด็กหนึ่งคน
ใช่ข้าไม่รู้ว่ามันเป็นใคร
อ๋อแต่มีลุงสุกด้วยใช่ไหม
ใช่
ลูกเขาหรือเปล่า
ข้าไม่แน่ใจ
อ๋อ
ข้าไม่ได้แสดงตัวตนให้เขาเห็น
อ๋อดีแล้วดีแล้ว แล้วเองเองมายังไงเนี่ย
ข้าเนี่ย ข้าเนี่ย มาได้ สามวันแล้วแหละ
สามวันก็ ต้องกลับแล้วแหละเมาคลีเอ้ย เขาไม่อยู่แล้วคนข้ามภพอะไรนั่นน่ะ
ข้าก็ตามหาตั้งนาน คิดว่าจะกลับเร็วขนาดนี้
มีคนช่วยเขาไง
แล้วเจ้ารู้จัก
อะไรนะ
เจ้าเป็นเพื่อนแดงหรือเปล่า
ใช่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 แล้ว
ข้าอยากฝากถามเพื่อนแดงหน่อยว่า ท่านนักรบเนี่ยจะกลับมาอีกไหม
โอ้ยคำถามอย่างนี้เหรอก็ไม่รู้อ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะกลับไม่ได้ตั้งใจที่จะมานี่เลยนะเขาแค่แบบว่า ไปเหยียบอะไรนะยันยันอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็หลุดข้ามมาเฉยๆอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะข้ามมาเลยเพราะว่า ตอนนั้นอ่ะเขากำลังรบกันนะที่พวกบอกนะเขากำลังรบกันแล้วก็อยู่ๆก็หลุดข้ามมาเลยอ่ะ
ข้าพอเข้าใจแล้ว
เข้าใจใช่ป่ะ
อาจจะเป็น ยันแปดทิศ
อ๋อยังรู้ด้วยเหรอ
ข้ารู้จักยันนี้ดี
ยันแปดทิศน่าจะใช่นะ
ยันนี้ ยันข้ามภพข้ามชาติ
อ๋อเหรอ
ใช่
ข้ามภพข้ามชาติ
แปดทิศแปดทาง ทางดีก็คือดี ทางไม่ดีก็คือไม่ดี
เอ้ยไอ้เจ้าเมาคลีมันรู้นะทุกคน ผมยังไม่ค่อยรู้นะเหมือนมันน่าจะสืบมาแล้วแหละ เพราะว่าไม่ธรรมดามันน่าจะสืบมาแล้วก็
ในป่านี้
รีบมาหา
มีอะไรที่เจ้าไม่เห็นอีกเยอะไอ้หนุ่ม
ตอนเนี้ยเหรอ
ใช่
โอ้
ข้าว่านะ
ครับ
ข้ากลับมารอบนี้นี่ ข้าว่ามันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแน่นอน
มีเรื่องยังไงอ่ะ
ข้าไม่รู้แต่ลางสังหรณ์ข้ามันฟ้อง ว่าอีกสองสามวัน
อ๋อเหรอ
เจ้าเนี่ยอาจจะเจอเรื่องหนัก
เอาดีแล้วทำไมต้องเป็นแล้วไม่แล้วทำไมต้องเป็นผมอ่ะ
ลางสังหรณ์ข้ามันฟ้อง ข้าไม่รู้แต่เองไม่ต้องห่วง เรื่องพวกนั้นนี่ ไม่ถึงแก่ชีวิต
ไม่ต้องเอ้ยมันเป็นเรื่องไงวะ
อาจจะเป็นเรื่องดี
เรื่องดี
ก็ดีสุด ถ้าเรื่องไม่ดี ข้าก็ไม่รู้
อืม บริเวณมันมันจะเกิดขึ้นบริเวณป่าหรือว่ายังไงอ่ะ
ข้าไม่แน่ใจเจ้าอาจจะพบกับ คนที่ไม่เคยเห็น หรือว่าอาจจะพบเจอกับ สิ่งที่มองไม่เห็น เรื่องพวกนั้นข้าไม่แน่ใจแต่ว่าเจ้าได้เจอแน่นอน
แล้วมันมีวิธีหลีกเลี่ยงไหมอ่ะ
ที่หลีกเลี่ยงเหรอ
ครับ
มีเจ้าเข้ามาหาข้าสิ
พรุ่งนี้
ใช่
ที่นี่ไหม
เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง
เอ้ยดีเลยดีเลยเดี๋ยวผมมานะพรุ่งนี้นะ
ได้
ก็คือยังไม่กลับใช่ปะล่ะ
ข้ามีเรื่องต้องทำอีกหลายอย่างกลับมารอบนี้
อ๋อกลับมารอบนี้คือมีเรื่องทำอะไรอย่างใช่ไหม
ใช่
โอเคเลย
ข้ารู้สึกว่า ตอนนี้ป่ากำลังวุ่นวาย
ใช่ไหม
ต้องเข้ามาเพื่อ จัดการไอ้พวกคนไม่ดี
อ๋อ
เมื่อวันก่อน
ครับ
ข้าจะมาเตือนเจ้าเรื่องคนหนึ่ง ข้าจะเตือนเจ้าเรื่องอาจารย์ผล
อาจารย์โผนอ๋อชื่อนี้ผมเคยได้ยินนะทำไมอ่ะ
พวกนี้มันเป็นคนไม่ดีนะ ถ้าเจอมันเนี่ย เจ้าหนีก่อนเลย
อาจารย์
เอาชีวิตตัวเองก่อน
ได้ครับได้ครับ
มันเนี่ย ไม่สนชีวิตใคร ไม่สนชีวิตเด็ก
อ่าแล้วไม่ผมถามก่อนขอถามแป๊บลักษณะเขาเป็นไงจะได้ผมรู้แล้วก็ผมหลบอ่ะ
มันเป็นคนตัวดำ
ตัวดำ
ผมยาว
ผมยาว
ขาว
อะไรขาวนะ
ผมขาว
ผมขาว
พวกมันเนี่ย มันมีลูกศิษย์หลายคน
อ๋อเหรอ
อาจารย์ผมเป็นหมอผีที่เก่งแต่ว่าพวกมันเนี่ย ไม่น่าจะออกมาด้วยตัวเอง เพราะว่า ล่าสุดเนี่ย ข้าเองก็ได้เห็น มันจับเด็กไปหนึ่งคน แต่ว่าเด็กคนนั้นเนี่ย หนีกลับมาได้
อ๋อเหรอ
ข้าเจอพระไปช่วยไว้อะเด็ก
พระมาช่วย
ใช่
เอ้ยคุณคุณนะ พระมาช่วย
ข้าไปเจอที่ป่าลึกเลย ข้าเลยมาเตือนเจ้าและไปเตือนเพื่อนๆเจ้า
พระ ไอ้ทุกคน
ให้ระวังพวกมันไว้
ไอ้เมาคีนี่ผมว่าไม่ธรรมดานะกลับมารอบนี้คือรู้หลายอย่างอยู่นะ พระมาช่วยนี่น่าจะเป็นลูกของฟุก ลูกของฟุกนะมีพระมาช่วยพระวิมลอ่ะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาหาเจ้าเมาคีต่อดีกว่าโอเค รู้ละนะ เดี๋ยวไปก่อนนะเมาคีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวมาหาต่อ
ได้
โอเคเดี๋ยวไปก่อน
ทางปลอดภัย
ครับครับ
ข้าต้องไปแล้ว
โอเคเลยมาโอเค โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมมาอีกรอบหนึ่ง งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ใช่ไหมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน